สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะแน่นอนครับเจอกันคลิปนี้เราคงจะมาคุยนะครับผลการ qualify Sprint Race นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยกันไปที่ประเทศจีนเซี่ยงไฮ้ circuit ในพรุ่งนี้ย้ำนะ สิบสี่จุดสามศูนย์ นบ่ายสองครึ่งนะครับ beIN Sports หนึ่งก็รับหน้าที่ถ่ายทอดสดตรงนั้นกันไปนะครับไปรับชมกันได้สำหรับสนามที่สองนะฮะไม่ต้องรอนานฤดูกาลนี้ sprint นี่มาเร็วมากเลยแล้วก็เป็นไงฮะผลการ qualify ออกมามีอะไรพลิกไหมมีแน่นอนฮะมีแน่นอน <laughs> ไม่ว่าคุณจะเป็น เอฟ ซี ของ นักแข่งคนไหนค่ายไหนทีมใดก็ตามเนี่ยก็ถือว่าได้ลุ้นครับมันออกมาแบบนี้ ทุกคนครับคงคงทราบกันดีใช่ไหมว่าก่อนการแข่งขันที่เซี่ยงไฮ้จะมาถึงเนี่ย นักแข่งแต่ละคนเนี่ยก็คือโยนของร้อนให้กับแมคลาเรนหมดเลย โดยเฉพาะออสการ์ไม่ใช่โดยเฉพาะแรนโดนอริสเนี่ย เอ อาร์ อะไรก็แมคลาเรนจะมานอริสแข็งแกร่งมากสนามที่สองเนี่ยสนามแรกอย่างนู้นอย่างนี้นะครับอ่าหลายๆคนจำได้กระทั่งเวอร์สตัปเปนทั้ง เฟอร์รารี่นะครับหรือแม้กระทั่งเมอร์เซเดสอะไรต่างๆเนี่ยไปแบบนั้น ซึ่งแน่นอนมันก็เป็นจริงนะฮะการซ้อมที่เกิดขึ้นแต่เพียงรอบเดียวนะฮะในวันนี้ในช่วงสายๆเนี่ยนอริสก็ทิ้งห่างโหเรียกว่าเยอะนะครับร่วมๆน่าจะเกือบกว่าๆครึ่งวินาทีนะมั้ง คือออสการ์พิอาสตรีก็มาดี แต่พอเข้าสู่การ qualify เอ้าทำไมไงเป็นงั้นล่ะ เอานะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงว่าเป็นยังไงกันบ้างก่อนอื่นเลยแสดงความยินดีก่อนครับกับเจ้าของ pole นะครับสำหรับ sprint นะครับ sprint สนามแรกของฤดูกาลนี้ซึ่งก็จะมีทั้งหมดหกสนามเนี่ยนะทันเซอร์ครับลูอิสแฮมิลตันนะฮะ นี่คือ pole ครั้งแรกในสีเสื้อเฟอร์รารี่โอ้โหไม่ธรรมดานะ จำไม่ได้ว่า ทันเซอร์เนี่ยคว้า pole ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะฮะนึกสดๆตอนนี้นึกไม่ออกอะ <laughs> ตอบแทนหน่อยฮะ นี่คือเป็นการอยู่เหนือเพื่อนร่วมทีมนะฮะชาร์ลเลอแคลร์ เจ้าตัวเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะจริง มาตอนแรกเออแบบก็ ไม่คิดนะฮะว่าแบบว่าจะเป็นแบบนี้ก็คือเขาก็มองนะฮะอย่างที่ผมบอกไปแหละทุกคนก็มองก็มองว่าทางทางค่ายส้มแมคลาเรนน่าจะโอเคแรนโดนอริสออสการ์พิอาสตรีเนี่ยแข็งแกร่งเหลือเกิน ในรอบก่อนหน้านั้นอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็กลายเป็นทันเซอร์ที่โผล่มาเซอร์ไพรส์มากๆเลยไม่ธรรมดาครับแล้วก็คันที่สองแม็กซ์เวอร์สตัปเปนโอ้นึกว่าจะไม่มาเกือบนะฮะตามจริงเวลาของทันเซอร์เนี่ยเรียกว่ากดผ่านหน้าแม็กซ์ไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันโอ้โหเสียเสี้ยววินาทีมาก นี่คือแถวแรกนะครับ นี่เป็นการออกสตาร์ทคู่กันก็ในรอบนานมากเลยนะแต่ที่เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเห็น moment นี้บ่อยใช่ไหม น่าจะบันเทิงมากๆนะครับเป็น คู่ออกสตาร์ทคู่หน้าที่เฝ้ารอของหลายๆคนแน่ๆผมเชื่ออย่างนั้นนะ แถวสองครับคันที่สามที่สี่ออสการ์พิอาสตรีนะครับแก้มือได้นะฮะให้แมคลาเรนแล้วก็ ชาร์ลเลอแคลร์ อ่านะครับจากที่ แบบว่ารุมกันมานะเฟอร์รารี่เขาบี้กันกับค่ายส้มนะครับแดงกับส้มเนี่ยแต่เนี่ย <laughs> มันต้องมาออกต้องมาออกสตาร์ทในแถวสองซะอย่างนั้นนะฮะเออเรดบูลกับเมอร์ซิเดสกับ แต่ทันเซอร์เข้ามาแบบเหนือนะฮะเลอแคลร์กับกับทางสองหนุ่มจากแม็กเรนเนี่ยก็สู้กันมาตลอด แล้วก็แถวที่สามนะครับคันที่ สี่คันที่ห้านะครับก็เป็น คันที่สี่นี่เป็นชาวเลอแคลร์อ่าไม่ใช่คันที่ห้าที่หกไหม ก็เป็นจอร์จ รัสเซลนะครับกับทางแรนโดนอริส โอ้จอร์จก็มาแบบนิ่งๆนะครับมาแบบนิ่งๆแต่ก็ไม่ได้ว่าเกินมาตรฐานอะไรนะครับไม่ได้ว่าดูเฮ้ยทำไมขี้ริ้วขี้เหร่จังเลย ก็ตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นไปแต่แรนโดนอริสนี่สิฮะ grid ที่หกนี่เป็นยังไง นี่แหละฮะถึงนี้บอกว่าโยนของร้อนให้ไง <coughs> ซ้อมมาดีเวลาน่าจะมาแบบเหนือๆ แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายในในตอนนั้นนะก็บอกว่าผมทำผิดพลาดนะครับในโค้งสุดท้าย อ่ามันล็อกไปนะครับแล้วก็กลับมาได้กลับมาไม่ได้นะฮะสุดท้ายก็ต้องเข้า pit ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เวลาไม่ทันแล้วตอนนั้นนะครับ แหมถ้ามันเหลืออีกสัก รอบหนึ่งเนี่ยก็น่าจะพอได้ลุ้นหน่อยแต่เนี่ยในเข้าไปเปลี่ยนเข้าไป setting อะไรต่างๆเนี่ยก็คือพลาดก็คือพลาดแหละเนาะ นะครับแลนโดนอริสก็เลยจบแค่อันดับที่หกไปเลย ในขณะที่เจ็ดกับแปดนะครับเจ้าหนูคิมิอันโตเนลลี่ยังคงร้อนแรงโอ้สนามที่แล้วเราอาจจะมองนะฮะว่าเฮ้ยดินฟ้าอากาศยังไงหรือเปล่านะ safety safety car อะไรมาช่วยชีวิตไว้หรือเปล่าที่ว่าจบอันดับที่สี่ได้เนี่ย แต่การ qualify ก็ไม่ได้เลวร้ายนะฮะโอ้อันดับที่เจ็ดมานี่ก็คือถือว่าโอเคเลยนะครับ กับที่นี่เนี่ย การลงสนามในสีเสื้อของ F1 ครั้งแรกในที่นี่ด้วยเนี่ย แล้วก็คันที่แปดก็เป็นยูกิซูโนดะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับสำหรับซูโนดะนี่ช่วงหลังๆมา qualify เนี่ยก็เหมือนจับวางได้เลยนะ คันที่เก้านะครับน้องเล็กของเราครับอเล็กซานเดอร์อัลบอน ทำดีที่สุดแล้วฮะจะต้านพวกข้างบนยังไม่อยู่ครับมาคันที่เก้าอ่าแต่ก็ยังยังถือว่าเป็นตัวแทนของวิลเลียมส์ได้นะเพราะว่า เพื่อนร่วมทีมคนใหม่นะฮะคาร์ลอสไซก็ยังยังคง ไม่สามารถที่จะ ทำเวลาเข้ามาลุ้นได้นะครับแล้วก็คันที่สิบเป็นรานสโตรเอ๊นะครับเฟอร์นันโดอลอนโซนี่ยังไงฮะช่วงหลังๆมาเนี้ย เนี่ยครับนี่คือสิบคันส่วนเด็กใหม่ก็เรียกว่า เลียมลอสันอีกแล้วล่ะ หลายๆคนก็เฝ้ารออยู่นะครับบางคนก็รอที่จะให้กำลังใจบางคนก็รอที่จะแซวบางคนก็รอที่จะซ้ำเอานะครับก็ว่ากันไปตรงนั้น ก็เรียกว่ากลับบ้านไปตั้งแต่ เอส คิว วัน เลยฮะ ก็คือเราได้เห็นนะว่าหมุนติ้วๆเลยนะโดยเฉพาะโค้งที่เก้าเนี่ย ดูแล้วเหมือนยังคง ยังคงแบบว่าไม่สามารถที่จะมาปรับตัวเองได้นะครับกับรถแข่งแล้วมาเจอกับที่นี่ทุกคนทราบดีใช่ไหมครับว่าโค้งแปดอรหันต์เนี่ยนะโอ้โหหนักมากเลยนะครับ ผมเนี่ยมองว่ามันบันเทิงตั้งแต่ สุดทางตรงมาแล้วล่ะมีทางตรงยาวๆนี่สองจุดใช่ไหมฮะซัดมาสามร้อยสี่สิบเนี่ยนะบวกลบอ่ะ แล้วมาเจอโค้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยโอ้วุบวับวุบวับวุบวับเนี่ยโอ้โห แล้วก็เจอช่วง sector สุดท้ายอย่างเงี้ยขนาดแรนโดนอริสเนี่ยยังยังไม่รอดเลยนะฮะ โค้งที่สิบหกเนี่ย มามันมีโค้งที่เต็มไปด้วยแบบว่าคือรถเนี่ยไถลกันกันเยอะมากนะท่านเพื่อนได้ดูนะ ตั้งแต่การฝึกซ้อมเลย คือรถเนี่ยค่อนข้างดิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น oversteer understeer นี่มาเพียบเลยละไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าตัวเก่าหน้าเก่าหน้าใหม่เนี่ยมาหมดเลยฮะ นั่นก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าที่นี่มันก็คือมันจะต้องแบบว่าเน้นการควบคุม control รถนะครับที่รถมันค่อนข้าง sensitive เอาง่ายๆดังนั้นเลียมก็ป่านนี้นะฮะคงจะต้องในฐานะของหัวเรือใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนฮอร์เนอร์เนี่ยคงจะต้องหาวิธีแหละครับดึงศักยภาพของนักแข่งออกมาให้ได้ ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ อาร์ บี นะครับอยู่ Racing Bull เนี่ยก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายอย่างนี้นะเรายังได้ชื่นชมอยู่ใช่ปะ แต่พอสองสนามแล้วก็ คือเหมือนไม่ได้ลุ้นอะไรนะถ้าว่ากันตามตรงนะฮะพอลงไปปุ๊บเนี่ยเอานะฮะต้องออกไปแล้วอย่างเงี้ย เหมือนไม่ได้ลุ้นอะไรเลยเนี่ย สภาพจิตใจของเจ้าตัวก็ต้องมาวัดกันนะครับว่าจะแข็งแกร่งพอหรือเปล่า นะ ตรงนั้นกันนะครับก็ทำให้ออกสตาร์ทใน ในคัน สุดท้ายกันไป พรุ่งนี้ มาว่ากันที่ความเป็นไปนะครับความจำเป็นเนี่ย ก็คือแน่นอนแหละว่าเวอร์สตัปเปนเนี่ยนะครับคงหวังถึงชัยชนะแน่ๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาก็ตามนะฮะเขาก็ตามแม็กลอเรนอยู่ในสนามแรกใช่ไหม ตามแรนโดนอริสอยู่เนี่ย นอริสก็ขึ้นหน้าไปเท่าไหร่ล่ะอ่ายี่สิบห้ากับสิบแปดใช่ไหมเจ็ดแต้มเห็นไหม และนี่ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เขาได้ออกสตาร์ทในแถวหน้าแล้วนอริสไปอยู่คันที่หกเนี่ย เพราะว่าถึงแม้จะเป็นไปได้อย่างนี้นะครับ ผมมองยังไงเพื่อนๆมองยังไงบ้างล่ะฮะว่า แม้ว่าแมคลาเรนจะจะอยู่ในสถานการณ์ที่ qualify มาไม่ดีโดยนอริสเนี่ย ก็คือหักปากกาเซียนเนี่ยแต่ผมว่ายังมีความเร็วอยู่ครับเพียงแต่ว่าไปไปเซตพลาดเฉยๆอันนี้ส่วนตัวผมมองแบบนั้นนะ ถ้าเอาเป็นเป็นในโดยรวมเนี่ยคิดว่าแมคลาเรนยังคงน่ากลัวอยู่ ดังนั้นแม็กแม็กเวอร์สตัปเปนได้โอกาสนะครับตรงนี้คงไม่ปล่อยต้องรีบละ ต้องรีบจัดการกับสิบเก้ารอบนะครับใน sprint พรุ่งนี้เนี่ย กับสิบเก้ารอบเพื่อที่จะให้ให้มันได้เรียกว่าฉกชิงหน่อยคือไอ้เจ็ดคะแนนที่หายไปในสนามแรกเนี่ยนะ แม้ว่ามันจะไม่เหมือน MotoGP ครับคือมันจะมีแค่หก หก หก sprint ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่า ไปปล่อยเนี่ยผมหมายถึงว่าทั้งแรนโดด้วยเนี่ยนะฮะถ้าไปปล่อยได้ว่าทำคะแนน sprint ได้น้อยเนี่ยมันมันก็กลายเป็นส่วนต่างได้เหมือนกันนะ ดังนั้นผมว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นอะไรที่มันมากนะมันจะมันตรงไหนคือถ้าเกิดว่า แมคลาเรนออกแถวหน้าคู่เนี่ย อันนี้ผมผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่อาจจะดูกร่อยๆนิดนึงหมายถึงว่าสำหรับคนที่ลุ้นว่าเฮ้ยแม็กลาเรนจะพลาดไหมหรือว่าแม็กซ์จะกลับมายังไงนะครับเนี่ยแต่พอมันมันเป็นแบบนี้มันเลยทำให้เราจะได้เห็นว่าโอเคละเรามองว่ารถแมคลาเรนเนี่ยรู้สึกว่าจะยังคงใช้ได้อยู่ในในในที่นี้แต่ด้วยความที่ grid คัน grid ที่หกไง มันก็เลยทำให้จะต้องดิ้นรน ในขณะที่ข้างหน้าเนี่ยมีครบเลย นะครับ อ่ามี Red Bull มี Ferrari มี Mercedes ครบเลยครับ รวมทั้งเพื่อนร่วมทีมด้วยเนี่ย ดังนั้นก็ไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะฮะที่ที่แรนโดเนี่ยจะจะเรียกว่า แบบว่าสิวๆได้แต่นะครับมันจะมีจุดสังเกตอยู่จุดจุดหนึ่งก็ที่นี่ผมผมคิดว่า มันก็สามารถที่จะมีจุดที่มันเบียดกันแซงกันได้หลายจุดอยู่เหมือนกันแหละ อ่าอย่างที่ผมบอกไปว่าอย่างน้อยๆมี ดี อาร์ เอส สองจุดใช่ไหมล่ะแล้วก็มีโค้งที่โอ้โหเต็มไปด้วย ไม่รู้จะเรียกยังไงดีผมเรียกโค้งแปดอรหันต์ <laughs> ผมชอบนะฮะผมชอบในที่นี่ครับก็คือถ้าถามผมว่า ชอบตรงที่ว่ามีบางคนอาจจะชอบตรงที่มันเป็นเปิด ดี อาร์ เอส ได้สองโซนใช่ไหมล่ะแต่ผมว่าผมชอบการการดีไซน์การออกแบบโค้ง เนี่ยมันทำให้ดูแล้วมันสนุก นะดังนั้นก็เรียนเชิญนะครับพรุ่งนี้อย่าได้พลาดเด็ดขาดนะฮะสำหรับการแข่งขัน sprint แม้จะเป็นเพียงสิบเก้ารอบเนี่ยแต่เราจะได้เห็นนะครับว่าใครจะ จัดการในเรื่องของยางได้ดีผมคิดว่ามันน่าจะมีผลกับการยึดเกาะพอสมควรละรถมันก็ค่อนข้างดิ้นใครจะมี setting ที่ดีที่สุดเพราะว่าด้วยการซ้อมเพียงครั้งเดียวใช่ไหมครับ การซ้อมเพียงครั้งเดียวแล้วก็มาเลยเนี่ยเห็นไหมฮะว่าแม็กลอเรนก็ยังเซตรถได้พลาดเลยนะครับในการ qualify เนี่ยแล้วก็ที่ผมบอกไปนะว่าการดิ้นเนี่ยมีอยู่เยอะมากหลายคันเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เนี่ยมาดูที่ฮะว่าว่าจะมีใครหลุดไปทัวร์ชายหาดไปวิจัยกรวดกันหรือเปล่าในพรุ่งนี้บีนสปอร์ตหนึ่งนะครับก็เข้ารายการสัก สิบนาทีเลยนะครับอ่าประมาณสักบ่ายสองยี่สิบนะครับเข้าไปเลยครับก็อาจจะมีนเบสนดุกเขาจะมา preview ให้ดูนะครับมาเปรียบเทียบข้อมูลอะไรต่างๆให้ดูก็จะได้ดูกันได้เข้าใจได้สนุกกันมากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยมาช่วงเย็นๆนะช่วงเย็นๆนะครับอ่าช่วงก็ไม่เย็นมากหรอกนะครับก็ค่อยมาลุ้นกันต่อว่าการ qualify main race ในพรุ่งนี้ซึ่งเป็น race เต็มๆเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับแมคลาเรนจะแก้มือได้หรือเปล่าหลังจากพลาดพลั้งไปนะครับแล้วก็เวอร์สตัปเพนก็เรียกว่านิดเดียวนะฮะที่เจอทันเซอร์นะสวนเข้าไปเนี่ยแล้วก็ทันเซอร์เนี่ย คว้า pole ในครั้งแรกถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีมากแต่การแข่งขันนะครับจะคว้าชัยได้หรือเปล่าอ้าวก็น่าสนวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวก็เจอกับผมได้ใหม่ในโอกาสต่อไปรักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนสวัสดีครับ